นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็ทำการเป่าล้างทำความสะอาดนะครับ พวกปั๊มน้ำพวกนี้ดีนะครับ แล้วก็เช็ค O-ring ต่างๆนะครับ พวกนี้นะครับ พวกซีลต่างๆนะครับ แล้วก็แกนตัวนี้นะครับ ผุขึ้นสนิมแบบนี้นะครับ บางครั้งเปลี่ยนซีลไปก็ยังไม่หายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลยกชุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแกนตัวนี้ใหม่นะครับ แกนใบพัดเนี่ยครับ ถึงใบพัดจะดีนะครับ แต่แกน มันผุขึ้นสนิมแบบนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนยกชุดนะครับนี่ครับ O-ring พวกนี้นะครับก็สำคัญนะครับเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่ไปเลยนะครับ อันนี้ถ้ามัน เสีย นะครับ มัน ใช้งานมายาวนานนะครับ แล้วถ้ามีตัวใหม่ก็ใส่ลงไปแล้วก็จบนะครับ แล้วก็ลูกปืนตัวนี้ตีออกมานะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเป่าให้เอี่ยมนะครับ ซีลพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วเป็นไปได้ก็เปลี่ยนแกนตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ อะไหล่ตัวใหม่กันเลยนะครับ นี่ครับอะไหล่ตัวใหม่ของผมนะครับ แกะเปลี่ยนไปเลยนะครับ นี่ครับตัวใหม่นะครับ จะแกะให้ดูนะครับ part อะไหล่นะครับ ตรงรุ่นนะครับคลิก 125i นะครับ รหัสตัวนี้นะครับ 1920 AWN นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ นี่นะครับ มาห่อหุ้มมาอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีลูกปืนนะครับ มีลูกปืนมาครบชุดแกนใบพัดที่ ใสๆนะครับแจ่มๆนะครับเนี่ยมีสลักมีอะไรมาให้ครบนะครับนี่นะครับ ครบชุดนะครับ ลูกปืนอะไรเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วแกนแบบสภาพแบบใสๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนลงไปนะครับ เราก็ จะตอกลูกปืนตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดซีลออกมาให้หมดนะครับ แล้วก็ใส่ไปให้ครบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีล ตัวนี้นะครับ ซีลตัวนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ มันร้อนนะครับ แล้วก็ มันไม่อวบ ไม่กลมไม่นิ่มเท่าไหร่นะครับมันแบนแฟบเรียบไปเลยนะครับเพราะอันนี้ทำการล้างเป่าทำความสะอาดให้เอี่ยมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่เข้าไปแทนที่เดิมนะครับไปเลย มันอยู่ตำแหน่งไหนอย่างไรนะครับ เราก็ copy เลียนแบบไปเลยนะครับ แล้วก็เอาให้ลงบ่าลงร่องให้สนิทนะครับ นี่นะครับ ตัวเก่ามันหมดสภาพแล้วก็ เปลี่ยน ซีลตัวใหม่ลงไปนะครับเนี่ย อันนี้มันมากับประเก็นชุดใหญ่นะครับ ใส่ตัวใหม่นะครับ ไปแทนที่เลยนะครับ ลูกปืนก็มีมาด้วยนะครับ เนี่ย ครบชุดนะครับ จะได้จบๆนะครับ เรื่องปั๊มน้ำนะครับ เรื่องปั๊มน้ำจบๆไปเลยนะครับ นี่นะครับ การถอดลูกปืนตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ เราก็ใช้เหล็กส่งครับ ตอนนี้ผมใช้ตัวทีนะครับ ส่ง เอาที่ ขนาดพอเหมาะนะครับส่ง ออกมานะครับ ปึ้งนะครับค้อนเคาะ ใช้ปากกาจับก็ได้นะครับ หรือจะส่งออกแบบไหนก็ได้นะครับ ที่ไม่ทำให้ปั๊มเสียหายนะครับ เนี่ย สภาพลูกปืนก็เน่าแล้วนะครับ เนี่ย ขึ้นสนิมดำเกิดจากคราบน้ำมันด้วยคราบอะไรต่างๆครับ เนี่ย เราก็จะใช้ลูกปืนตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะถอดซีลตัวนี้ออกด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะส่งออกฝั่งนี้นะครับ หาเหล็กส่งหาอะไรครับส่งออกเลยครับเนี่ย ดันเข้าไปตีออกนะครับ โดยไม่ให้ ปั๊มน้ำเสียหายนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปทำการเคาะส่ง ออกนะครับ นี่นะครับ เราก็หาบล็อกหา ตัวที่นะครับที่มีขนาด แล้วก็ส่งออกนะครับลูกปืนนะครับ ก็ส่งออกมาฝั่งนี้นะครับส่วน ซีลเก่านะครับแล้วก็ส่งออกมาฝั่งนี้นะครับเนี่ย ข้างในมันก็จะ มีรอยคราบผุนะครับรอยสนิมนะครับแล้วก็ซีลเสื่อมหมดสภาพนะครับ นี่นะครับเราจะเปลี่ยนชุดใหม่เข้าไปนะครับแทนที่ ตัวเก่าครับก่อนอื่นต้องล้างเป่าเช็ดทำความสะอาด ให้เอี่ยมนะครับแล้วก็ประกอบ เข้าไปแทนที่ ตัวเดิมตัวเก่านะครับเอาใหม่ใส่ไปแทนนะครับเนี่ย เป่าล้างเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับ นี่นะครับเราก็ทำความสะอาดครับล้างเป่าเช็ดให้ดีนะครับแล้วก็ ประกอบลูกปืนตัวใหม่นะครับอันนี้ตัวเก่านะครับตัวเก่า ใส่ลูกปืนตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ใส่ไปแทนที่เดิมนะครับ ถ้าอยากให้ตีเข้าไปแบบลูกปืนไม่เสียหายอะไรนะครับเราก็ ทาจาระบีบางๆนะครับบางๆ เพื่อที่เวลาเราเคาะเข้านะครับมันก็ จะลื่นไหลนะครับจะลื่นไหลนะครับ นี่นะครับก็ ถ้ามีตัวหนังสือนะครับก็หันออกเหมือน ตัวเดิมนะครับ เข้าไปเลยนะครับแล้วก็เคาะเข้าไปนะครับ นี่นะครับลูกปืนนะครับก็จะเป็นเบอร์6001นะครับ6001นะครับ เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็จะประกอบซีลเข้าไปด้วยนะครับ
ชาบูเรื่องไหนชุดเลยนะ
ส่วนซีลตัวนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเบอร์ ที่ปั๊มไว้นะครับ14 24นะครับ5นะครับเนี่ย เราก็จะประกอบ ทาจาระบีบางๆนะครับ ไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อที่จะประกอบให้ซีลมันปิ้นนะครับ มันปิ้นซีลเสียหายต่างๆนะครับแล้วก็ เรามาทาแกนจุดนี้ด้วยนะครับ ทาแกนพวกนี้นะครับเพื่อที่จะ เวลามันเคาะลงไปนะครับมันก็จะไม่ไปฝืดนะครับ มันก็จะลงร่องสนิทนะครับแล้วก็เน้นความสะอาดด้วยนะครับ ซีลตามหลักแล้วนะครับก็จะ หันแบบนี้นะครับ นี่ครับเพราะว่า มันจะเป็นซีลตัวป้องกัน มันเครื่องนะครับ ก็หันให้ถูกทิศถูกทางนะครับเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ยึด หลักตัวเดิมไว้นะครับ ครับนี่นะครับท่านผู้ชมนะครับซีลก็มีอยู่2หน้านะครับแล้วก็หันหน้า ให้ถูกต้องครับเนี่ยหันหน้าไปถูกต้องตามเดิม ตามที่เขาประกอบมายังไงแล้วก็ประกอบไปอย่างนั้นนะครับตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ ลูบกาวนะครับลูบกาวทาจาระบีเพื่อที่จะให้มันตอกเข้าไปให้มันสนิทนะครับเนี่ย ใครมีกาวบอลก็ทาบางๆนะครับ กันไว้นะครับ แล้วก็แกนนะครับแกนตัวนี้มันแกนตัวเก่านะครับมันผุขึ้นสนิมแบบนี้ครับแตก ตัวนี้จะคล้ายๆเซรามิกมันเสื่อมสภาพนะครับเนี่ย เราก็เปลี่ยนใช้ตัวใหม่เข้าไปนะครับเนี่ยก็จะมี มาครบนะครับแกนก็จะใสๆสวยๆแบบนี้นะครับก็จะมีสลักมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เรา ป้องกันไว้นิดนึงนะครับโดยการ ทากาวนะครับบางๆนะครับ กันไว้ดีกว่านะครับ ทาไว้บางๆนะครับ จาระบีก็จะช่วยไม่ให้ เกิดการผุนะครับกาวก็ช่วยเซฟ ในเรื่องรั่วซึมนะครับอันนี้ก็อันใหม่นะครับใครจะไม่ทาก็ได้นะครับแต่เราป้องกันไว้ดีกว่านะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัวเก่านะครับตัวเก่าเสียหายนะครับเราก็ประกอบเข้าไปนะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็เคาะให้บ่า มันลงร่องให้สนิทนะครับโดยใช้ลูกบล็อกที่มีขนาดพอดีพอดีนะครับจะเป็นเบอร์26 27นะครับลงไปนะครับเคาะลงไปให้สนิทเลยนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการใช้ลูกบล็อกนะครับที่มีขนาด พอดีพอดีนะครับเคาะให้เต็ม ให้สนิทนะครับเต็มร่องเต็มบ่านะครับให้สนิทแป๊บเลยนะครับ แล้วก็แกนตัวนี้เราก็จะมีครบนะครับ จะมีครบนะครับเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆเซรามิกนะครับคล้ายกระเบื้องนะครับเนี่ย ตัวเก่าก็ชำรุดเสียหายนะครับเนี่ย เราก็ทาจาบีรูปๆนะครับเพื่อที่จะป้องกันการขึ้นสนิมนะครับ เนี่ยนะครับลูปบางๆนะครับ ป้องกันการ ขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็ประกอบง่ายครับลื่น ไม่ทำให้ซีล เสียรูปนะครับ ทาเข้าไปนะครับแล้วก็ ตัวนี้ มีชุดซีลเซรามิกคล้ายๆกระเบื้องนะครับตัวนี้ มาให้เรียบร้อยนะครับดูตัวเก่านะครับมันแตกชำรุดนะครับเนี่ยแล้วก็ขึ้นสนิมเกรอะเลยนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเลยครับแกนใหม่ใสๆนะครับ ประกอบเข้าแทนที่เลยนะครับอันนี้สนิทหมดแล้วนะครับเช็คความเรียบร้อยนะครับซีล หันถูกต้องนะครับก็ประกบเข้าไปนะครับ ของใหม่ก็จะฟิตๆหน่อยนะครับแล้วก็เราจะดันเข้านะครับ ดันเข้าแล้วก็เคาะเข้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเคาะเข้าให้มันสนิท แล้วก็จะร้อยสลักตัวนี้นะครับ ครับนี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ประกอบ ตัวใบพัดเข้าไปแล้วนะครับพอดีอันนี้นะครับจะเป็นลูกปืนที่ติดมานะครับแต่พอดีผมอยากจะใส่ของแท้นะครับของแท้ที่ยังใช้งานได้ดีนะครับไหลลื่นนะครับอันนี้ก็เป็นของใหม่เช่นเดียวกันนะครับใช้ได้เลยครับไม่คลอนไม่หลวมไม่อะไรครับแต่ผมดูตามที่ผมจับดูด้วยมือเปล่านะครับ ผมมั่นใจของแท้มากกว่านะครับ ใส่เข้าไปนะครับ โอลิงตัวนี้นะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับเนี่ย เพราะว่าตอนมาเนี่ยสภาพดูไม่ได้เลยนะครับ ทั้งเกอะทั้งอะไรนะครับเนี่ย ผมก็จะถอดออกแล้วก็ จากการเปลี่ยนนะครับ นะครับ โอ้เหมือนจะติด แบบติดตายเลยนะครับเนี่ย ดูสภาพนะครับเนี่ย ร่องนะครับ ดำ เป็นคราบเลยนะครับเดี๋ยวไปล้างใหม่นะครับ ก็จะใช้โอลิงตัวใหม่ไปเลยนะครับนี่นะครับโอลิงชุดโอลิงตัวใหม่พวกนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่นะครับใช้ตัวอวบนิ่มๆนะครับ ให้มันรัดเต็มๆนะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนออกเลยนะครับเพื่อ งานมันจะได้แบบ ออกมาแบบดีๆนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนออกใส่ใหม่ไปเลยนะครับโอลิงต่างๆครับ เดี๋ยว ก็แกะออกมาก่อนนะครับ ถ้าเราไม่รู้เราก็เทียบจาก นี่ครับ เทียบไปเลยนะครับก็มีตัวเดียวนะครับที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ สภาพ มันก็ต้องดีกว่าตัวเก่าแน่นอนนะครับเพราะว่ายังอ้วนกว่านะครับตอนนี้เริ่มรีบผอมแล้วครับแล้วก็ ความนิ่มนวลจะไม่ดีเท่าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมร่องตัวนี้เราก็ ทำความสะอาดคราบให้เรียบร้อยนะครับ โอลิงตัวเก่าถอดออกนะครับ ถอดออก แล้วก็ประกอบตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่เลยนะครับประกอบไปเลยนะครับ นี่นะครับเข้าที่เข้าทางนะครับ ตอนประกอบเข้านะครับใครจะ ทา กาวบางๆก็ได้นะครับเพื่อ กันไว้นะครับกันไว้ดีกับแก้นะครับ แล้วตรงนี้ก็สวมสลักเข้าไปนะครับ ก็คือตอกให้สุดนะครับแล้วก็ ใบพัดนะครับใบพัดก็จะต้องหมุนคล่องๆนะครับ คล่องๆเลยนะครับแล้วก็จะมีหมุด ตัวนี้นะครับเนี่ย โอ้ ก็แถมให้ด้วยเรียบร้อยนะครับเนี่ย ครบจบนะครับ นี่นะครับเราก็ตอก เข้าสลักรูตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ใส่ไปจาระบีไปนิดนึงนะครับ เพื่อ จะให้มันตอกง่ายๆนะครับ ง่ายๆลื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมไปตอกเข้ากันนะครับ ตอกเสร็จเดี๋ยวจะเอามาให้ดูให้ชมนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนซีลเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดร่องแล้วก็ใส่ซีลลงไปนะครับ แล้วก็ตอกสลักลงไปนะครับ ให้ความ balance ซ้ายขวาเท่าๆกันเลยนะครับ นะครับแบ่ง แล้วก็หมุนคล่องๆครับ ไม่ติดไม่ขัดนะครับ ให้มันลงให้สุดนะครับ แล้วก็โอลิงตัวเก่าครับเอาออกนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวใหม่นะครับ ตัวเก่าก็ยังดีอยู่ครับเนี่ย ใส่ตรงไหนไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ประกบนะครับ ประกบก็อย่าลืมนะครับ เช็ค บูทประคอง2ตัวเนี่ยนะครับ ให้มัน มีปกติอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ประกบเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ร้อยน็อตนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ ก่อนการประกอบนะครับ เราก็ต้องมาเช็คนะครับ ลูกปืนนะครับ ลงสนิทหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เราเคาะ ว่ามันลงสนิทเข้าที่เข้าทางเปล่า แล้วก็หมุนดูนะครับว่า มันต้องไม่ ไปติดขัดกันนะหมุนคล่องๆครับ เพราะว่าเป็นของใหม่มันจะฝืดแบบ โอเคนะครับ ฝืดแบบไม่ได้ไปติดตายติดอะไรนะครับ ไม่มีสะดุดครับ ฝืดแบบ ไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แล้วก็เวลาประกบนะครับ เช็คซีลเช็คอะไรให้ดีนะครับ ใครจะทากาวไม่ทากาวก็ ดูซีลเอานะครับ ว่าซีลท่าน สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สมบูรณ์ก็เสริมกาวช่วยนะครับ เวลาประกบเข้าไปนะครับ ก็ต้อง ขันน็อตลงไปนะครับ แล้วก็ซีลสนิทนะครับ แล้วก็ขันน็อต นี่นะครับท่านผู้ชม ประกบเสร็จซีลนะครับ ใส่ใหม่ครบหมดนะครับ แล้วก็ต้องมาหมุนแกนตัวนี้ดูนะครับ เนี่ย มันก็ต้องหมุนอิสระนะครับ ไม่ติดไม่ขัดไม่ฝืดนะครับ ตอนประกบกับตอนไม่ประกบก็ต้องหมุนอิสระได้เช่นเดียวกันนะครับ การตอก
สำคัญมากๆ ห้ามอุปกรณ์เสียหายน้ำหนักที่ลงตัวนะครับ